ล่าสุดกับล่าสุดนะครับผมมีข่าวดีแล้วนะครับ
จะ แจ้งข่าวดี
ข่าวดีมาแจ้งข่าวดี
จะทำจะเหยาะเยะนะครับผมพี่น้อง
แอดไนจะแจ้งข่าวดีครับ
ข่าวดีล่าสุดนะ
แจ้งข่าวดีแต่ว่าเพลงพ่อใหญ่นี่
พอเถอะ
น้ำเรา
<laughs> ปิดได้ไหม
ปิดวะ
ตื่นตาเหยาะเยะไหมนะ
ล้นมารูปล้นมารูป
ปิดวะเยอะแยะ
อ่ะเดี๋ยวระหว่างรอเสื้อเดี๋ยวเราสรุป
อ่ะรอเสื้อทำไม
สรุป
อะไรออกกันนะ
เอาช่างมัน
โอเค
อันนี้เจ้าออกนะพญายนายนี่
เอา
โอ
ไป้เข้าเคลียร์ห้องกันเร็วไป
ย
ก็
เคลียร์กัน
อย่าทำเยอะๆแยะ
ทำเยอะๆเยอะตรงนี้ไม่ได้นะ
แจ้งข่าวดีก่อน
ครับข่าวดี
อะไรใจรูปคออะไร
วันที่ไลฟ์สดขายเสื้อ
วันที่ไลฟ์สดขายเสื้อ
ผู้ทายมาถ่ายดู
วันนั้นน่ะ
ตัวนี้นะครับ
ครับผม
เสื้อผู้มอบโอกาส
ขายวันแรกยอดขายคืนนั้น 10,000 กับ 500
โอ้โห พี่น้องครับผม
ส่วนเมื่อเช้ายังไม่รวมของป้าคิมถ้า
10,500 บาท
โอ้
รวมก็
ฮะ
10,450 เมื่อเช้า
จริงนี่จริงนี่
450โอ้
ใช่
โอ้โหสาธุครับผม
โห
นะก็เป็นคนที่ร่วมมอบโอกาสและที่สำคัญเมื่อเช้าผมรับออเดอร์อยู่ดีๆ
ครับ อ่าฮะ
น่ะ
มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่ง
นาน
โอ้โห
นะครับ
มาอีกแล้วครับ
สั่งเสื้อหนึ่งตัว
หนึ่งตัวนะ
สาธุ
ผม
ครับ
นะครับผม
ก็เลยขอที่อยู่เขาบอกว่าอ๋อไม่ได้ใส่ที่อยู่ เขาให้ผมใส่
เหรอ
โอ้
โอ
ยะ
ผมก็เลย้
มีไซส์พอดีหรือเปล่าล่ะไอ้ไหน
นะครับ ขอบพระคุณมากๆฮะ
มีไซส์พอดีหรือเปล่าล่ะ
มี
ต้อง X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  L
ใส่
X
โอ้ยอย่า
ไซส์
10
ว่าเกิ
อ๋อเหรอ
2XL เลย
น
โอ้ X 3ตัว
XL ธรรมดา
ก็
อย่าทำเยอะ
มี
เยอะ
แยะ
ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ครับ
โอเคครับโอเค
สั่งเสื้อหนึ่งตัวให้ผม
นี่นะฮะ
สาธุผม
สั่งเสื้อให้แอดไนนะครับ
เอล
ครับผม
นี่
พูดลง
โอเค
2XL โอ้ได้เลยพอดีใช่เลย
คุณพี่สาคร
คุณพี่สาคร้
โอ
จากประเทศอังกฤษ
สาคร โอ้โหพี่น้อง
นะครับ
จากประเทศอังกฤษนะครับ
ก็ สั่งเสื้อมาหนึ่งตัว
สั่งเสื้อให้แอดไน
ม้อยนะกาแฟ
ครับผม
หนึ่งตัว
แต่ก็
ให้ผม
นะครับผม
เต้าจะได้เคียง
ได้ใส่และก็
ขอบพระคุณมากครับ
มาใน
ขอบคุณมากๆเนาะ
ลอง
ครับผมก็
ยานิสัยไม่ดี
เนื่องด้วยเพิ่นอยู่ต่างประเทศแหละเพิ่นคงจะส่งลำบากอะไรลำบากเพิ่นก็เลยสั่ง
ครับ
เอา
อยากจะร่วมทำบุญ
ครับผม
อยากจะร่วมสมทบทุนเนาะ
อะไรกับเราด้วยแหละ
สาธุครับผมสาธุครับผม
ใช่
ใช่ใช่ ขอบพระคุณมากมากครับผม
ก็
ทุกบาททุกสตางค์
ขอบคุณมากๆนะ FC
เนาะ
ครับ
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เรา ซื้อที่เราขายเสื้อได้เราจะนำเงินทุกบาททุกสตางค์
ได้
ครับ
ไปใช้
ไปช่วยเนาะช่วย
ประโยชน์ให้
ประโยชน์
โอ้ย
เกิดประโยชน์สูงสุด
หมากับพ่อหมาแบบ
ครับไม่ว่าจะเป็นการทำห้องน้ำหรือทำอะไรก็ตามที่มันอยู่ในโครงการ
ครับ
ครับผม เป็นการช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนที่ทุกข์ยากนะครับผม
ครับผม
ที่ยากจน
ครับใช่ ก็เป็นกลุ่มสี่สหายนะครับผม
ครับ
อย่าทำเยอะแยะ
ก็ <laughs> เยอะๆเย่ เอ้า
ก็ถือว่าเป็นข่าวดี
ครับข่าวดี
ครับผม
นะครับ
ขอบคุณเนาะ FC ที่
ก็ นะ
คุณพี่สาคร
ร่วมสมทบทุนเนาะ
นะ
ครับ
เมื่อคืนผมไลฟ์สดขายของ
โอ้
นะก็ ถ้ารวมยอดของประคิมที่ยังไม่ได้โอนด้วยก็รวมทั้งหมดกัน 10,000กับ450 บาท
เมื่อคืนนี่ใช่ไหม
เฉพาะเมื่อคืนนี่เหรอ
เฉพาะเมื่อคืน
สาธุนะครับผม
ว้าวสุดยอดขอบคุณ
นะ
มีคนใจดีนะคนใจบุญเนาะ
มากครับ
ให้อยู่ดีเมง
ใจบุญเออนะครับผม
ขอให้บุญกุศลที่ทำนะถึง
ใช่
ทำดีดีครับทำดีได้ดี
ตัวท่านและครอบครัวเนาะ โอ้
หาเงินให้ได้เงิน
นะครับ
เสื้อตัวนี้ใส่แล้ว นอกจากได้ใส่เสื้อแล้วได้บุญด้วยนะ
อ่าฮะ
เออ
ดูนี่ฮะ
ได้บุญนะ
หุ่นก็ได้บุญบอก
ใส่ได้หลายโอกาสนะเสื้อนี่คือใส่ไปเที่ยวไปทำงานใส่อะไรได้เนาะ
ใช่
อ๋ออย่าทำเยอะๆแยะๆเถอะ
เป็นผ้าอย่างดีสบายเลยครับนี่ ใส่ได้ไม่อายใครนะครับใส่แล้วก็ดูภูมิใจ
อ๋อ
ใส่แล้ว
นะครับ
ลูกลูกพี่
รอ
ผู้มอบโอกาสให้เห็นไหม
ติดต่อกันเลย
ครับก็อาจมีเสียงรบกวน
เสื้อดีเสื้อดี
เอ้ย
<laughs> เออ
เสื้อดีใส่ดีนะครับผม
ลูกน้องจักหรือเปล่าพี่ติดต่อกันเลย
หาครับผม เนี่ยขอให้ได้บุญเนาะบุญกุศลเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเรา
อ่า
ครับผมแล้วก็
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ช่วงบ่ายเราอาจจะมีเซอร์ไพรส์แต่ว่ายังเก็บไว้ก่อนดีกว่า
เอาอีกอย่างเซอร์ไพรส์
ครับผมก็ค่อยทยอยเนาะ
เซอร์ไพรส์เดี๋ยวงุ้มงิ้บไว้ก่อน
ครับ
โอเค
เดี๋ยวถ้าบอกไป FC จะไม่เซอร์ไพรส์
อ๋อมัน
ครับผม
นะ
ต้องเซอร์ไพรส์
ใช่นะครับ
เออ
ครับผม
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ช่วงบ่ายอีก
โอเค
เอออย่าทำเยอะแยะ
ครับผมสนใจเสื้อจะร่วมทำบุญก็สั่งได้เนาะ
สั่งได้ตามช่องเลย
ครับ ตามช่องเลย
ครับผม
ถ้าสมมุติว่ามี FC สนใจอยากจะสั่งกระเจ้าก็สั่งกระเจ้าเลย
ได้ครับ ได้ครับ
คอมเมนต์ได้เนาะใต้คลิปเนาะคอมเมนต์ได้นะครับผม
ครับใต้คลิปเลยเดี๋ยวเราติดต่อไปฝากเบอร์ฝากไว้
ร่วมกัน ร่วมกันทำบุญเนาะเพื่อให้
นะครับ
คนที่ขาดแคลนเขาได้รับนะครับผม
โอเคครับผม
คนที่ยังขาดแคลนก็เยอะๆนะครับผม
นะก็เป็นคลิปสั้นๆนะแจ้งยอดแล้วก็แจ้งข่าวดีเนาะ
ครับผม ข่าวดีนะครับผม
นะครับมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะคุณพี่สาครนะ
ครับผมสาธุครับ
มอบเสื้อให้หนึ่งตัวนะครับ
ใส่ให้ดูไหมใส่ให้ดูไหม
อ๋อ
ใส่ได้ไหม
ใส่เลยใส่เลยโชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิ
จะได้จะได้
อยากจะถ่ายจะใกล้นี่ก็เลย
ใส่ได้ไหม
จะได้จะได้ใส่โชว์เลยเหรอ
เฮ้ยจำนะ
ใส่ถูกไหม
โชว์ก็โชว์
ไหน
ทำย่อยๆเยอะนะ
ก็ใส่โชว์เลยสิ
โชว์หน่อยเนาะ
เออ
ชายกลาย่างหัว
เอออย่าทำเยอะแยะ
เออ ทำเยอะๆ
แอนนายจะใส่เสื้อนะฮะ
เดี๋ยวได้ใส่โซเลยเนาะ
เผื่อ FC เขาจะเห็นเนาะเขาซื้อให้แล้วก็จะเห็นเนาะใช่ไหม
เออก็เชื่อให้แล้ว
ว่า
ไม่ใช่ว่า
ต้องใส่ให้เขาดู
ซื้อแล้วไม่ใส่เนาะก็
เออใช่
ใส่ก่อน
ไม่ใช่มาใส่ถุงนะ
เออ
เดี๋ยวใส่ให้ดูเลยนะทีอันนี้ก็
เออ
เออ
พอดีแล้วออกมาใส่ถุงแล้วก็เอาไปซัก
ครับผม
เลยเอาไป
อ่า
ขอสาธุครับร่วมกันทำบุญ
ซักที่ใส่เลย
ใส่ไปอย่าทำเยอะแยะ
ครับผม ทำความดีเพื่อสังคมบ้างนะครับผมทำความดีได้บุญนะครับผม
นี่ใส่เข้าเมืองเลยวันนี้นี่ ตัวนี้นะ
ใส่ไปซื้อของเลยนี่
ใช่
ใส่ไปหาเห็ดก็ดีเสื้อตัวนี้
บาม
เอาใส่
เมีย
เสื้อ
ย่อยเยอะ
ก็ต้องมันเลยเนาะ
ดีเสื้อมัน
พอดีเป๊ะนะเลย
โอ้โห
เหมือนแหละ
เมื่อก็ต้องมันเลย
เหมือนแหนมเลยว่ะ
คือ
เดี๋ยวในมันเสื้อสามชั้นไหม
อ๋อเออมัน
เหมือนแหนม
งูเหลือมกินแหนมเหรอ
เชื่อมันหลายมัน
หาบอกเจ้าก็ได้
หุ่นเสียนะหุ่นเสียเนาะ
อ๋อก็เสียเลยเสียเลย
โอ้โห ทำเป็นเล่นไป
นี่ในซีพอใส่แล้วมันก็ดูดีเนาะ
หุ่นดีเป็นผมเนี่ยไม่ได้เนี่ยนะ
ดูดีดิดูดีดิ
มันคน
อย่าทำเยอะแยะ
เสื้อสวยเลย
อย่าเยอะไม่ได้ สาธุครับผมสาธุครับ
สวยสวยสวย
สวย
ล่าสุดนะฮะ
นี่ครับ
ตาอวยพร
เซอร์ไพรส์อีกแล้วนะ
โคตรเปี่ยมไปด้วย
FC หรือ
ครับผม
บุญครับบุญ
ยัง
อ่ะยังไงก็ขอบคุณนะ
ครับบุญ ครับผม
ทางคุณพี่สาครเนาะ
ประเทศอังกฤษนะประเทศอังกฤษ
ขอให้ ประเทศอังกฤษนะขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา
โอ้โห ครับผม
นะครับขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะเดินเข้าป่าไปหาเห็ดก็ขอให้เจอกองเงินกองทอง
โอเค
นะครับสาธุ
โอเค
สาธุครับผม
ครับผมโอเคครับผมตาม
ครับผม
ครับผม
นั้นนะครับขอให้รับแต่สิ่งดีๆเข้าไปในร่างกาย
ให้เจอคนที่นั่งอยู่เนี่ยหรอ
ครับ
ครอบครัวชีวิตทรัพย์สินขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา
ทำมันเยอะแยะเจ้าดิ
เออเย่เย่มาเลยนะเย่เย่มาเลยนะ
ขอบคุณหลายๆที่รับชมครับสวัสดีคร
โอเคครับคลิปนี้จบแค่นี้นะครับผมรอัคุณอากุไดสวัสดีครับ
บ